นักเรียนชั้นป .2 ค่ะ วันนี้วิทยาศาสตร์นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ นักเรียน เรามาทบทวนคำว่าลักษณะทางกายภาพดีกว่านะคะ ลักษณะทางกายภาพคืออะไรคะ คือลักษณะภายนอกนะคะที่เราสามารถสังเกตด้วยตาเปล่าได้เลยใช่ไหมคะ ก็คือลักษณะภายนอกที่เราสามารถเห็นหรือสัมผัสในภายนอกได้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าลักษณะทางกายภาพของดินนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ข้อนะคะ ก็คือ 1. เนื้อดินนะคะ 2. การอุ้มน้ำของดินนะคะ 3. สีของดินและก็ 4 นะคะ ก็คือการจับตัวของดินนะคะนักเรียน นักเรียนรู้ไหมว่า 4 ลักษณะทางกายภาพของดินนี้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถแยกประเภทของดินได้ออกเป็น3 ชนิดนั่นเองนะคะนักเรียน เราสามารถนำลักษณะนะคะของเนื้อดินการจับตัวของดินนะคะมาใช้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกประเภทของดินได้ถึง 3 ชนิดค่ะนักเรียนก็คือดินที่มีอยู่ทั่วไปบนโลกของเรานะคะก็จะมีดินร่วนดินเหนียวแล้วก็ดินทรายนะคะ ดินร่วนเนี่ยบ้านเราก็จะเยอะหน่อยนะคะนักเรียนเพราะว่ามันเหมาะสมต่อการอะไรคะปลูกพืชนั่นเองนะคะนักเรียนก็จะมีฮิวมัส เยอะที่สุดใน ดินร่วนนะคะส่วนดินเหนียวแล้วก็ดินทรายนั้นไม่นิยมทำการปลูกพืชเท่าไหร่นะคะแต่ว่าข้าวที่ ชาวบ้านเราปลูกนี้เขาใช้ดินอะไรคะนักเรียน รู้ไหม ว่าชาวนาเนี่ยส่วนใหญ่ดินในนาของชาวนาที่ใช้ปลูกข้าวเนี่ยเป็นดินอะไรเอ่ย ดิน เหนียวนั่นเองนะคะ ส่วนดินร่วนเนี่ยเขาก็จะใช้ปลูกพืชนะคะใครที่บ้านใครปลูกผักขายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินที่เป็นดินร่วนนะคะมีฮิวมัสมากนะคะฮิวมัสคืออะไรเอ่ยทบทวน คือ สารอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนั่นก็คือซากพืชและซากสัตว์นั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ดินร่วนเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนเขาบอกว่าดินร่วนเนี่ยเป็นดินที่มีส่วนประกอบของทราย โคลนตมแล้วก็ดินเหนียว ปะปนกันอยู่นะคะเนื้อของดินจะละเอียดกว่าดินทรายแต่ ก็ยัง ละเอียดไม่เท่ากับดินเหนียวนะคะนักเรียนเปรียบเทียบกันเนาะ การอุ้มน้ำก็อยู่ที่ปานกลางนะคะ น้ำสามารถซึมผ่านได้ง่ายนะคะ มีช่องว่างระหว่างดินน้อยนะคะ การจับตัวกันเป็นก้อนได้แต่ว่าไม่มากเท่ากับดินเหนียวนะคะ เปรียบเทียบระหว่างดินร่วนดินเหนียวดินทรายเนาะ ต่อไปดินเหนียวนะคะ เป็นดินที่มีส่วนประกอบของดินเหนียวร้อยละ 40 ขึ้นไปนะคะ เนื้อดินเนี่ยก็จะละเอียด เม็ดดินมีขนาดเล็กมากนะคะ อุ้มน้ำได้ดี น้ำซึมผ่านได้ยากเนาะ มีช่องว่างระหว่างดินน้อยนะคะ สามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้ดีนะคะ นิยมนำมาทำเป็นอะไรเอ่ย นิยมนำมาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ใครเคย บ้านใครมี ตอนนี้บ้านใครมีโอ่งมังกรอยู่ นะคะ ก็ทำมาจาก ดินเหนียวนั่นเองนะคะ แล้วก็บ้านใคร เลี้ยงปลาในอ่าง ก็จะเป็นอ่าง ของทำมาจากดินเหนียวนะคะ ที่ไม่ใช่ตู้กระจกเนาะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือ ดินทรายนะคะนักเรียน ดินทรายนะคะ มีส่วนประกอบของดินทรายปนอยู่มากนะคะ ร้อยละ 70% ขึ้นไปเนาะ เขาบอกว่าเนื้อดินทรายเนี่ยจะเป็นเนื้อหยาบนะคะ เพราะว่าเป็นดินที่มี ขนาดใหญ่นะคะ การอุ้มน้ำก็คือน้ำสามารถซึมผ่านได้ง่ายเลย ไม่อุ้มน้ำนะคะ เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างดินเยอะนะคะ ไม่สามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้ เพราะว่าเม็ดทรายนั้นเป็นเม็ดกลมๆที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยใช่หรือไม่ ใครเคยไปเที่ยวทะเลหรือบ้านใครมี กระบะทรายนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าทรายนั้นเนี่ยเป็นเม็ดกลมๆ สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นดินที่เนื้อหยาบ เม็ดดินมีขนาดใหญ่กว่าชนิดอื่นๆนะคะ นักเรียนนั่นคือดินทรายค่ะ ประโยชน์ของการจำแนกประเภทของดินนะคะทำให้เราได้รู้จักลักษณะต่างๆของดินนะคะ ว่าดินเหนียวเป็นอย่างไร ดินร่วนเป็นอย่างไร ดินทรายเป็นอย่างไรเนาะเราสามารถทบทวนได้เลยนะคะ